สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ JinnyRetroGame นะครับ ผมจะบอกว่าเพิ่งจบดิว กล่องนะครับ ยูโรจอยไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะ ไปเอากับมือเลยดีไหมนะครับ เพราะว่า กล่องนี้ค่อนข้างที่จะ หายากมากๆนะครับ ผมก็เลย คิดว่าน่าจะไปเอาดีกว่านะครับผมตอนนี้ผมมี กล่องของ ยูโรจอยนะครับเป็น part ของ ชิริวนะครับ เป็น part ชิริวซึ่งเคยทำรีวิวไปแล้วแต่ว่ากล่องชุดนี้นะฮะที่เพิ่งจบดีลไปเป็นกล่องของเฮียวกะนะครับผมว่าจะไปเอาดีกว่าก็เดี๋ยวเราเดินทางกันไปนะครับพระรามสองไปเดี๋ยวเราไป กันเลยดีกว่าครับผมตัดสินใจนะครับวันนี้เดี๋ยวไปรับ เองกับมือเลยนะครับตอนแรกตัดสินใจอยู่นานนะฮะว่าจะ ไป เองหรือว่าจะให้ส่งมาทางขนส่งนะครับแต่ตัดสินใจแล้วไปรับเองดีกว่าเอาชัวร์นะครับวันนี้เดี๋ยว เรา ไปเอากล่องยูโรจอยพร้อมเศษของเล่นที่ทางผู้ขายนะครับได้ขายให้ รู้สึกดีใจครับดีใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นกล่องยูโรจอยที่ผมยังไม่มีก็คือเป็น part ซิกนัทเฮียวงะนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีของ ชิริวก็คือขาดแต่ของเฮียวงะนะครับ แล้วเป็นกล่องที่มีประวัติ ภูมิหลังเนี่ย ค่อนข้างจะลึกมากๆเลยนะฮะโดยรายละเอียดเนี่ยผมไม่ทราบนะว่ายังไงแต่คร่าวๆเนี่ยก็คือ กล่องนี้ทิ้งอยู่กับเก๊ะหัวเตียงเป็นเวลานานมากนะครับตั้งแต่เจ้าของยังเด็กๆเลยแล้วก็ มาวันหนึ่งเมื่อไม่นานนี้เจ้าของได้ไปเปิดเก๊ะหัวเตียงปรากฏว่า ไปเจอกับกล่องซึ่งลืมไปแล้วนะครับว่าตัวเองเก็บไว้นั่นก็คือกล่องยูโรจอยซิกนัทเฮียวงะนะครับ ตื่นเต้นมากนะวันนี้ผมตื่นเต้นมาก ผมจบดีลไปเมื่อกี้เองนะครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยนะครับ กี่กิโลผมก็ไปเอาจริงๆนะครับตอนนี้ผมเดินทางนะครับจาก เส้นนวมินทร์นะครับ ตรงไปที่ บ้านเจ้าของเลยนะครับผมอยู่เส้นพระรามสองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นทางด่วนกันไปเลย ยังไงก็ต้องไปเอากับมือนะครับรายการนี้ไม่ได้เลยผมว่าในประเทศเนี่ยนับชิ้นได้แน่ๆนะครับผม อดใจรอสักครู่เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ด้วยนะครับว่า ที่มาของกล่องนี้เป็นยังไง ป่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่จะมาเอาวันนี้นะฮะคุณบอยนะครับผมสวัสดีครับคุณบอย
อา สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อาเดี๋ยว
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้เรามี story แน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตความเป็นมาของขนมกล่องนี้ผมอยากทราบเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อา โอ้โฮ เรียกว่าซื้อตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ มั้งครับ
ตั้งแต่สมัยเด็กๆใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วก็จำไม่ได้เลย เพราะเก็บไว้ในหัวเตียงแบบมา สิบยี่สิบ ปีเลย
คือคือคือเสียดายแทนนะคือแบบตั้งแต่เด็กเลย
อะฮะ ใช่ๆๆ
<laughs> ตั้งแต่เด็ก
จริง ๆ ก็ ส ก็เสียดายนิดหนึ่ง แต่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้เก็บลายอะไรพวกนี้อะฮะผมไม่ได้เป็นคนเก็บของเก่าขนาดนั้น
อืมอืมอืม ครับ
ก็เลย เออ เผอิญบัง บังเอิญ แค่บังเอิญมันอยู่ในหัวเตียงเฉย ๆ ที่ไม่ได้เปิด แล้ววันดีคืนดีอยากเปิดเอาเพจเจอร์เฉย
ฮะ
ๆ
<laughs> เอาเปิดเอาเพจเจอร์มีเพจเจอร์ด้วยเหรอฮะ
ใช่ ๆ เอามาขิงเพื่อน <chuckles> แล้วมัน
อืม <laughs> กลาย กลายเป็นยูโรจอยขิงเลยนะครับตอนนี้
อะฮะ แล้วมันก็เลยเจอกล่อง ก็เลย เอ๊ะ กล่องนี้มันเก็บอะไรวะ ก็เลยเทออกมาดูโอ้โฮ
อืม
ตุ๊
อืม
ตุ๊กตุ่นเพียบ สมัยพวก Eurojoy Euroset อะไรพวกเนี้ย
อ้าวมีมีมีตุ่นด้วยเหรอฮะ
ใช่ ๆ ๆ
อ๋ออุ๊ยยูยูโรเซ็ตก็มี
ใช่พวก
อ๋อแต่แต่ว่ากล่องไม่ไม่อยู่ละยูโรเซ็ต
ไม่อยู่ ใช่ อยู่แต่ Eurojoy เพราะว่ามันใหญ่ไง
อืม
มันเก็บของเล่นได้เยอะ
อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูตัวกันดีกว่าเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
<laughs> ครับผม มาถึงที่แล้วบึ่งมาเลยครับวันนี้ครับ
คือจริง ๆ ว่าจะ จะให้ แต่คุณแม่นอนแล้วคุณแม่คุณเล่นอยู่นะครับผม
อ๋อนอนแล้วไม่ไม่เป็นไรขอขอขอโทษด้วยครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับโอเค
<laughs> ครับ อ่ะเดี๋ยวขอโชว์นิดนึง
ก็ ก็เนี่ยครับ เก็บไว้ ก็
ว้าว
ก็
อันนี้คือแบบสมัยนู้นเลยตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ๆ ๆใช่ครับ
มีคุณค่าจริงมันโอ้ยปัจจุบันนี้นับกล่องได้เลยนะครับ
อ๋อ อันเนี้ยผมไม่รู้เลย
นับกล่อง ฮะ
พอผมโพสต์ให้เพื่อนดูเล่น ๆ โอ้โฮ ทุกคนทักมากันเต็มเลย ผมก็งง เอ๊ะ ทำไมเขาทักแต่กล่อง แทนที่จะทักของเล่นกูสิ อะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
<laughs> คือกล่องมันหายากครับเรื่องของเรื่องฮะกล่องมันหายากคือผมตามกล่องนี้มาหลายปีมากๆนะครับแล้วผมเชื่อว่ามีคนน่าจะตามกันเยอะอยู่พอสมควร
อะฮะ อะฮะ ๆ
ครับผมกล่องโอ้โหยังยังคมอยู่เลยฮะ
อะฮะ
อันนี้เก็บลืมเลยเหรอครับคือ
โอ้ลืมเลยครับ
<laughs> คือคือไม่ได้เปิดเก๊ะ
ไม่เลย ๆ ๆ ผมว่าต่ำ
โอ้โห
ๆ ก็ ยี่สิบ ปีแหละ ในหัวเตียงผมอะ
หัวเตียงยี่สิบปี
ใช่
แล้วคือตอนนั้นก็คือเรียนมหาลัยไป
ใช่ๆ
อะไร
ๆ ๆ
อือหือมือสั่นเลยครับเนี่ย
<chuckles>
<laughs> ผมไม่มีฮะเรื่องของเรื่องคือผมมีเป็น part ของชิริวนะครับ
อะฮะ ๆ
ครับผมอ่ามีเศษตัว
อามี ๆ ๆ ๆ แต่ผมงงมากเลย
ครับ ครับครับ
อา ผมห่อไว้ ผมห่อไว้ให้
ครับผม ครับครับ
อะฮะ
นี่นะฮะ
อา เดี๋ยว ๆ ๆ ๆมัน
โอ้ปีกนะครับผม
มันก็มันก็จะเหลือปีกนะครับ
ครับผมครับผม
ที่ก็เอี่ยม ๆ อยู่
ครับโอ้ยังสวย
ซึ่งมันก็เหลือเท่านี้
ครับครับ
กับตัว
ตัวที่เป็น
อ่า เป็นหงส์
เป็นหงส์นะฮะ
ใช่ ๆ ๆ อา เนี่ยก็เป็นหงส์
อืม ครับผม
อา
โอเคเอาล่ะเดี๋ยวจบดีลกันวันนี้วันนี้ผมยิ้มละ ผมยิ้มแล้ว คือคือเรื่องราคาผมไม่ซีเรียสนะ ผมคิดว่าการเก็บของพวกนี้นะฮะมัน
อะฮะ
มันมีคุณค่าทางจิตใจนะจริงๆนี่ถ้าเป็น
อะฮะ ๆ
ถ้าคุณบอยเป็นคนที่เล่นผมก็
อะฮะ
โอ้โหไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้เป็นเจ้าของเจ้ากล่องนี้หรือเปล่านะครับ
อะฮะ
ก็ยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่เลือกขายให้ผมนะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าจริงๆมีคนอยากได้เยอะนะครับ
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็เลยบึ่งรถมาตอนแรกว่าจะให้ส่งทางทางขนส่ง <laughs> ไม่ไม่กล้าครับกลัวบุบ
อะฮะ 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 ๆ
ก็คือวิ่งมาดีกว่าตัดสินใจวิ่งมานะครับ วันนี้ก็จบกันไป complete นะครับผมอ่ะโอเค ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านกันดีกว่า โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
เอาละครับทุกคน ผมจบดีลไปแล้วครับ วันนี้ complete แล้วเดี๋ยวเรากลับฐานที่มั่นกันนะครับ เมื่อกี้ก็ ส่งคุณบอยเรียบร้อยนะครับ ได้กล่องนี้มา เฮ้ย นี่ ตอนนี้มาอยู่ที่มือผมแล้วนะครับ เป็นกล่อง Euro Joy ซิกนัทเฮียวงะนะครับ ที่คุณบอยลืมไว้หัวเตียงนะครับ นี่นะฮะ มาแล้วมาอยู่กับผมแล้ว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  ดีใจมากๆนะครับ ดีใจมากๆ เพราะว่ามันมันไม่มีแล้วนะครับ มันไม่มีแล้วจริงๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรากลับไปฐานที่มั่นกันเดี๋ยวค่อยไปคุยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อกลับบ้านนะครับบาย การดิวในครั้งนี้นะครับ เมื่อกี้ยังคุยกันอยู่ทาง โทรศัพท์นะครับ ยังแชทคุยกันอยู่นะครับ วันนี้ดีใจมากได้แล้วนะครับ ได้มาแล้วสำหรับสายสะสมนะครับ ขนมผมบอกเลยว่ารายการนี้ พิเศษมากๆ เป็น The King of Candy Toy นะครับ ผมว่าลำดับต้นๆของประเทศเลยนะครับสำหรับ งานสะสมขนมนะครับ ยังไงก็คือมาแน่ๆนะฮะถ้าติดท็อป สิบ นี่ยังไงยูโรจอย part เซนเซย่านะครับ ต้องมาอันดับต้นๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ที่ผมรู้มานะครับก็คืองานสะสมเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นกล่องนะครับ ถ้าเป็นกล่องเนี่ย part ของ ซิกนัทเฮียวงะเนี่ยหายาก ยากกว่าชิริวครับ ยากกว่าเยอะเลยนะครับ ส่วนถ้าเป็นของเล่นนะ ผมว่า ตัวชิริวหายากครับ หายากกว่า ซึ่ง ก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ตอนนี้ผมมี ผมมีอ่า อย่างละสองทุกอย่างเลยนะครับ อย่างละสองเพราะว่า อ่าได้จากฐานของคุณบอยมาด้วยนะครับ เป็นฐานหงส์นะครับ ซึ่งฐานตัวนี้ก็คือมีปีกให้ด้วยสองอันนะครับ เดี๋ยวจะไปบวกกับของที่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะลองประกอบมาเป็นตัวหงส์ดู ซึ่ง ผมยังไม่เคยประกอบได้เลย เพราะว่ามันมันขาดชิ้นส่วนนะครับ ขาดปีกนี่แหละนะฮะ ผมบอกเลยผมขาดปีก ซึ่ง ไอ้ปีกตัวนี้มันคาใจผมมาก ตอนแรกคิดว่าจะจะสั่งทำดีไหมนะครับ เพราะว่ามีคนที่สามารถทำเรซินนะครับขึ้นมา ให้เป็นปีกเกราะของตัวเฮียวงะนะฮะ แต่ จนได้ครับไม่ต้องสั่งทำแล้วนะครับปีกทั้งสองนะครับที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือเป็นประจวบเหมาะกับที่ผมอยากได้เป๊ะเลยนะครับก็เลยเป็นดีลที่ค่อนข้างจะมีความพิเศษยังไงก็ต้องทำคลิป นะครับผมเพราะว่ามันคือที่สุด ของ การสะสมขนมของผมและกล่องนี้นะฮะยาวแน่นอนเอาละครับก็จบกันไปสำหรับ ดีลพิเศษนะครับที่วันนี้ JinnyRetroGame บึ่งรถไปเอามานะครับก็คือ เมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะฮะผม ปิดดีลได้นะครับกับการซื้อนะครับ Euro Joy Part ซิกนัทเฮียวงะตัวนี้นะครับ <laughs> นี่ได้มาแล้วนะครับผมคือจะบอกว่ามันหายากมากๆนะหายากมากๆแล้วก็ วันนี้ผมทำคลิปนะครับตั้งแต่ต้นเลยที่ผมดิวได้มานะครับก็ไปเอาถึงบ้านเลยนะครับไกลแค่ไหนก็ไปนะครับไปเอาถึงบ้านเลยเพราะมันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมมีเป็น part ชิริวนะครับก่อนหน้านี้ เป็นก็ part ชิริวนะครับอยู่กับผมมา อยู่ร่วมสองปีได้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็หาตัวเนี้ยอยู่นานมากนะครับแล้วก็ไปได้มานะครับผมซิกนัทเฮียวงะ โอ้ยดีใจมากๆนะครับก็ยังไงตัวเนี้ยเดี๋ยวผมว่าจะทำคอนเทนต์อีกทีเมื่อกี้ก็มีแถมฐานกับตัวปีกสองอันมาด้วยนะครับผมต้องการปีกพอดีพอดีปีกเนี่ยขาดไปนะครับก็เดี๋ยวจะเอามาต่อนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวทำแยกคอนเทนต์ไปอีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับกับตัว Euro Joy Cygnus Hyunga นะครับไม่รู้ใครถูกหวยนะ ระหว่างคนขายกับกับผมนะผมก็เหมือนถูกหวยของผมเขาก็เหมือนถูกหวยของเขานะหากถูกใจคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง JinnyRetroGame ด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับบอกเลยว่าคอนเทนต์แบบนี้มีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงปีนี้มาเพียบแน่นอนกับขนมในวันวานเยอะมากๆเอาละครับยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคน